เดินทางจากตัวเมืองนครศรีธรรมราช เป้าหมายอำเภอฉวาง ใช้เส้นทางไหน สำหรับแหวนเองค่ะจะใช้พื้นที่จากตัวเมืองผ่านอำเภอลานสกา อำเภอลานสกาสองข้างทางร่มรื่นมากๆ เข้าสู่อำเภอช้างกลาง ยังไม่ถึงตัวอำเภอช้างกลางนะคะ เลยวัดมะนาวหวานมานิดเดียว ให้เบี่ยงทางด้านขวา ถนนเส้นนี้เป็นทางลัดค่ะ เป็นพื้นที่ชุมชน คนใช้เส้นทางนี้เนี่ยสัญจรก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ธรรมชาติสวยงามร่มรื่นมากๆ สวนปาล์ม อุโมงค์ยางพารา อยากหยุดเช็คอินเหมือนกัน แต่ว่ามีภารกิจต้องไปต่อ ทะลุเส้นทางนี้ก็จะเป็นถนนเส้นหลัก ถ้าเลี้ยวซ้ายไปพื้นที่จันดี เลี้ยวขวาก็จะไปออก วัดสวนขัน แยกควนสงสาร เพื่อนๆคนไหนเคยใช้เส้นทางลัดเส้นทางนี้บ้างคะ พอเราเดินทางมาถึงแยกควนสงสารค่ะ ตรงนี้เป็นสี่แยก ตรงไปไปพี่ปูนก็ได้ เบี่ยงด้านซ้ายค่ะ จะไปอำเภอฉวาง แล้วก็ลัดไปพี่ปูนสุราษฎร์ได้เหมือนกัน